ลองนึกภาพตามนะคะ ไม่กี่วันก่อนจะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญในเมียนมา อยู่ๆ ก็เกิดการโจมตีทางทหารครั้งใหญ่ขึ้น แบบพร้อมกันหลายจุดเลย มันเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ปฏิบัติการรุกของกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารในภาคพะโคครั้งนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และมันเป็นแค่การสู้รบธรรมดาธรรมดา หรือว่าเป็นสัญญาณของอะไรที่ใหญ่กว่านั้น ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่มาจากรายงานที่อ้างอิงคำกล่าวอ้างของฝั่งกองกำลังพิทักษ์ประชาชน หรือว่า PDF เป็นหลักนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่การปะทะกันจริง ๆ ทั้งจังหวะเวลา สถานที่ รูปแบบการโจมตี คือมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลบอกว่ากองกำลัง PDF คบเปิดฉากโจมตีฐานที่มั่นของทหารเมียนมาพร้อมกันทีเดียว 3 เมืองทางตะวันตกของภาคพะโค ก็คือที่นัตตลิน ซี่กง แล้วก็มินลา ที่น่าสนใจคือทั้ง 3 เมืองนี้ตั้งอยู่บนถนนสายหลักที่เชื่อมย่างกุ้งกับเมืองแปรเลยทำไมต้องเป็นตรงนี้คะ มันมีความสำคัญพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีแน่นอนครับสำคัญมากด้วย คือถนนเส้นนี้เนี่ยเปรียบเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยนะ ทั้งในทางเศรษฐกิจและก็การทหาร การที่ฝ่ายต่อต้านสามารถสร้างความปั่นป่วนบนถนนเส้นนี้ได้ มันไม่ใช่แค่การรบกวนการเดินทางของคนทั่วไป แต่มันคือการตัดการส่งกำลังบำรุง การเคลื่อนย้ายกำลังพลของกองทัพโดยตรงเลย มันส่งผลไปถึงหัวใจของการควบคุมพื้นที่ของรัฐบาลทหารเลยครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นการโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ แต่ที่ที่ฉันว่ามันน่าคิดยิ่งกว่าคือเรื่องของจังหวะเวลา ข้อมูลบอกว่า 2 ใน 3 เมืองที่ถูกโจมตี คือซี่กงกับมินลา เป็นพื้นที่ที่จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์พอดี มันจะบังเอิญเกินไปไหมคะ
ไม่มีทางบังเอิญเลยครับ อันนี้แหละคือเป้าหมายหลักเลยก็ว่าได้ การเลือกโจมตีในช่วงเวลานี้ มันคือการส่งสารทางการเมืองที่ชัดเจน แล้วก็ทรงพลังที่สุดแล้ว มันเหมือนเป็นการประกาศดัง ๆ เลยนะว่า ดูสิ ขนาดพื้นที่ที่คุณจะจัดเลือกตั้งเนี่ย คุณยังรักษาความปลอดภัยไม่ได้เลย คือมันเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการเลือกตั้งโดยตรงเลยครับ ที่รัฐบาลทหารพยายามจะสร้างภาพว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม
เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นการชิงพื้นที่ข่าวแล้วก็พื้นที่ทางจิตวิทยาโดยตรงเลยสินะคะ ไม่ใช่แค่การรบในสนามรบอย่างเดียว
ใช่เลยครับ มันเป็นการท้าทายอำนาจรัฐซึ่งซึ่งหน้าเลย แล้วมันก็เปลี่ยนภาพของฝ่ายต่อต้านไปเลยนะ จากเดิมที่คนอาจจะมองว่าเป็นการซุ่มโจมตีเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบกองโจร แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพวกเขาสามารถวางแผนปฏิบัติการที่ซับซ้อน แล้วก็ประสานงานกันในวงกว้างได้ นี่คือการยกระดับที่น่าจับตามองมากครับ
งั้นเราลองมาดูรายละเอียดในแต่ละจุดกันดีกว่าค่ะว่ามันดุเดือดขนาดไหน เริ่มที่เมืองนัตลินก่อนเลยที่นี่ดูเหมือนจะปะทะกันหนักที่สุด มีรายงานว่า PDF จากพะโคกับย่างกุ้งร่วมมือกันบุกสถานีตำรวจ ในเมืองตองโย สู้กันนานถึง 4 ชั่วโมงเลยนะคะ และตัวเลขผู้เสียชีวิตฝั่งรัฐบาลทหารเนี่ยมีออกมาว่าสูงถึง 20 นายเลยทีเดียว
การปะทะที่นานถึง 4 ชั่วโมงนี่ถือว่าหนักหน่วงมากนะครับสำหรับการโจมตีแบบจู่โจม มันแสดงให้เห็นเลยว่าฝ่ายต่อต้านเขาเตรียมตัวมาดีมาก แล้วก็มีความตั้งใจที่จะยึดพื้นที่ให้ได้ ไม่ใช่แค่ตีแล้วหนีเหมือนเมื่อก่อน
แล้วที่น่าตกใจคือข้อมูลระบุว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายรัฐบาลทหารต้องใช้การโจมตีทางอากาศเข้าช่วย การที่ต้องใช้เครื่องบินรบมาจัดการนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า กองกำลังภาคพื้นดินของรัฐบาลทหารกำลังเพลี่ยงพล้ำอย่างหนัก คือพวกเขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยกำลังของตัวเองแล้ว การเรียกกำลังทางอากาศมาสนับสนุนมันคือ เหมือนเป็นไพ่ใบสุดท้ายในสนามรบก็ว่าได้ ซึ่งในทางกลับกันมันก็สะท้อนความสำเร็จของฝ่าย PDF ในการโจมตีครั้งนี้ ว่าพวกเขาสามารถกดดันกองกำลังของรัฐบาลทหารได้มากขนาดไหน
โห ดุเดือดจริง ๆ ค่ะ แล้วที่เมืองซีกงล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ที่นี่ก็มีปฏิบัติการในเวลาไล่เลี่ยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณตี 5ของเช้าวันเดียวกันเลย ที่สี่กงเนี่ย เป้าหมายคือกลุ่มทหารกับกลุ่มพยูซอที ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธที่หนุนรัฐบาลทหาร อยู่ที่หมู่บ้านมีกอกปิน สิ่งที่น่าสนใจที่นี่ก็คือ ฝ่ายต่อต้านเขาอ้างว่าสังหารทหารไป 9 นาย แล้วก็สามารถยึดฐานที่มั่นนั้นได้สำเร็จเลย
คำว่ายึดฐานได้นี่ เป็น keyword ที่สำคัญมากเลยนะคะ
คือตีแล้วก็ถอย แต่ครั้งนี้คือการเข้ายึดและควบคุมพื้นที่ ซึ่งมันต้องใช้การวางแผนกำลังพล แล้วก็การประสานงานในระดับที่สูงกว่ามาก
มีคำพูดจากผู้บัญชาการ PDF ท่านหนึ่งชื่อโกกะหยินเล่ ที่ดิฉันว่ามันสะท้อนภาพได้ชัดมากเลยค่ะ เขาบอกว่าพี่น้อง PDF ของเราร่วมมือกับกลุ่มอื่น ๆ เข้ายึดฐานนี้ ในปฏิบัติการที่วางแผนมาอย่างดี กองกำลังภาคพื้นดินของเราเห็นร่างของทหารฝ่ายรัฐบาลอยู่ในบังเกอร์ของพวกเขาเองคำพูดนี้มันค่อนข้างทรงพลังนะคะ
ทรงพลังมากครับ มันไม่ใช่แค่รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่มันคือภาพของความพ่ายแพ้ที่จับต้องได้เลยนะ การที่พวกเขาสามารถเข้าไปถึงในบังเกอร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ขนาดนั้น มันคือเครื่องยืนยันความสำเร็จของปฏิบัติการที่ชัดเจนที่สุด และก็ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ฝ่ายตัวเองได้อย่างมหาศาลด้วยครับ
แล้วที่เมืองสุดท้ายล่ะคะ เมืองมินหลา ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นการรวมพลังกันของหลายกลุ่มเลย
ใช่เลยครับ ที่มินหลานี่เป็นปฏิบัติการร่วมของทั้ง PDF พะโค PDF ย่างกุ้ง และก็ยังมีกองกำลังป้องกันอาโชกชิน ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาร่วมด้วย เป้าหมายคือป้อมตำรวจกับที่ตั้งทหาร รายงานอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลเสียชีวิตไปอีก 10 นาย แต่ที่น่าสนใจคือรายงานนี้ระบุความสูญเสียของฝ่ายตัวเองด้วย ว่ามีนักรบเสียชีวิต1นาย บาดเจ็บ 5 นาย
อ๋อ การที่เขายอมเปิดเผยความสูญเสียของตัวเองด้วยนี่ก็น่าสนใจนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสังเกตมากครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญนะ มันทำให้ข้อมูลที่ออกมาดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อแบบขาวสะอาดไปซะหมด มันสะท้อนความจริงของสงคราม ว่าทุกการปะทะมันต้องมีความสูญเสีย แล้วพวกเขาก็ยอมรับในจุดนี้
การสู้รบที่ดุเดือดแล้วก็ประสานงานกันดีขนาดนี้ มันเป็นไปได้เลยที่จะไม่มีผลกระทบกับคนธรรมดา เกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบ้างคะ
โอ้โห แน่นอนว่าเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่เลยครับ มีรายงานว่าบนถนนสายย่างกุ้งแปร ซึ่งเป็นเส้นทางหลักเนี่ย มียานพาหนะติดค้างยาวเหยียดเป็นร้อยๆคันเลยนะ ติดอยู่นานหลายชั่วโมงเลย ผู้คนพยายามหนีออกจากพื้นที่การต่อสู้ ภาพของความวุ่นวายพวกนี้มันยิ่งตอกย้ำความล้มเหลวของรัฐบาลทหาร ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
เหมือนกับว่าผลกระทบมันขยายวงออกไปนอกสนามรบแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างสภาวะอัมพาตให้กับทั้งภูมิภาคเลยก็ว่าได้ และนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ฝ่ายต่อต้านต้องการให้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถสร้างความปั่นป่วนได้มากกว่าแค่การยิงต่อสู้กัน แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของผู้คน และเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย ซึ่งในสงครามยุคใหม่เรื่องพวกนี้มีความสำคัญไม่แพ้การรบในสนามเลยครับ
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะดูเหมือนว่าไฟมันลามไปที่อื่น
ใช่ครับ ข้อมูลล่าสุดบอกว่าภายในวันศุกร์เดียวกันเนี่ย การปะทะมันขยายวงไปถึงภาคตะวันออกของพะโคแล้ว มีการโจมตีฐานที่มั่นบนถนนสายเก่า ย่างกุ้งมันทะเล ในเมืองโอ๊กทวินแล้วก็จอกตากาด้วย นี่แสดงให้เห็นเลยว่า เครือข่ายของฝ่ายต่อต้านมันกว้างขวางขนาดไหน มันไม่ใช่ปฏิบัติการที่จำกัดอยู่แค่จุดเดียว แต่เป็นการเปิดแนวรบหลาย ๆ จุดพร้อมกัน เพื่อสร้างแรงกดดัน แล้วก็ทำให้ฝ่ายรัฐบาลทหารต้องกระจายกำลังจนรับมือไม่ทัน
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะที่ฝั่งตะวันออก
ที่น่าทึ่งคือ มีรายงานจากคนในพื้นที่ว่า กองกำลังฝ่ายต่อต้านสามารถเข้ายึดเมืองตอจวยอิน ที่อยู่บนถนนสายหลักนั้นได้เลย หลังจากที่ยึดที่ตั้งของทหารในเมืองได้อย่างน้อย 3 แห่ง
ยึดได้ทั้งเมืองเลยเหรอคะ นี่มัน ก้าวไปอีกขั้นแล้วนะ
ก้าวที่สำคัญมาก ๆ ครับ คือถ้าเราลองต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะ ตั้งแต่การโจมตีที่ประสานงานกันอย่างดีในสามเมืองทางตะวันตก การสร้างความวุ่นวายบนถนนสายหลัก การขยายวงไปฝั่งตะวันออก จนมาถึงการยึดเมืองได้ทั้งเมือง มันคือภาพที่ชัดเจนมากว่าศักยภาพของฝ่ายต่อต้านมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย จากที่เราอาจจะเคยชินกับภาพการสู้รบแบบกองโจร ตอนนี้มันกลายเป็นการรุกคืบเพื่อเข้ายึดและควบคุมพื้นที่อย่างเป็นระบบแล้ว
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วมันน่าทึ่งจริง ๆ คำถามสำคัญคือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ การที่ฝ่ายต่อต้านทำได้ถึงขนาดนี้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้งในเมียนมาไปเลยหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่ามันมีนัยยะสำคัญอยู่หลายอย่างเลยนะ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือเรื่องจังหวะเวลาที่เราคุยกันไป มันไม่ใช่แค่การก่อกวน แต่เป็นการทำลายความชอบธรรมของการเลือกตั้งที่รัฐบาลทหารพยายามจะจัดขึ้นอย่างสิ้นเชิง มันเป็นการตบหน้าทางการเมืองครั้งใหญ่เลยครับ
แล้วเรื่องการทำงานร่วมกันของหลาย ๆ กลุ่มล่ะคะ ทั้ง PDF จากหลายเมืองกลุ่มชาติพันธุ์ มันบอกอะไรเราบ้าง
มันบอกว่าความเป็นเอกภาพและการวางแผนของพวกเขาเนี่ยมันดีขึ้นมากแล้ว นี่คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับฝ่ายรัฐบาลทหารเลยนะ เพราะมันหมายความว่าศัตรูของพวกเขามีการจัดระบบและมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมามาก การประสานงานข้ามพื้นที่ข้ามกลุ่มแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันแสดงถึงการวางแผนในระดับยุทธศาสตร์แล้ว
และสุดท้ายก็คือผลกระทบที่มันรุนแรง แล้วก็เป็นวงกว้างจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความสูญเสียของทหาร แต่รวมไปถึงการทำให้เส้นทางคมนาคมหลักเป็นอัมพาตและยังขยายพื้นที่ความขัดแย้งออกไปได้อีก
ใช่ครับ ถ้าจะให้ผมสรุปในมุมที่ลึกขึ้นไปอีกนะ ผมมองว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคือการประกาศศักดาของฝ่ายต่อต้านเลย มันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่มันคือการแสดงแสนยานุภาพว่า พวกเขามีความพร้อมที่จะยกระดับการต่อสู้ขึ้นไปอีกขั้น มันเป็นการท้าทายคำกล่าวอ้างของรัฐบาลทหารที่ว่าควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้ และมันยังเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าความขัดแย้งในภาคพะโค ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่อยู่ไม่ไกลจากย่างกุ้งเลยกำลังจะเข้าสู่ระยะใหม่ที่เข้มข้นและดุเดือดยิ่งกว่าเดิมมาก
น่าสนใจมากค่ะ และมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อ จากข้อมูลที่ว่ารัฐบาลทหารต้องใช้การโจมตีทางอากาศเพื่อตอบโต้ที่นัตตลิน ซึ่งเป็นการใช้อาวุธหนักที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง สิ่งนี้มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วก้าวต่อไปของรัฐบาลทหารจะเป็นอย่างไร เมื่อฝ่ายต่อต้านยกระดับการโจมตีขึ้นมาขนาดนี้ พวกเขาจะยกระดับการตอบโต้ให้รุนแรงขึ้นไปอีกหรือไม่ และการยกระดับความรุนแรงนั้น จะส่งผลกระทบต่อพลเรือน ผู้บริสุทธิ์ที่ติดอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนี้ในรูปแบบไหน นี่คือคำถามที่น่าติดตามและน่ากังวลอย่างยิ่งจริง ๆ ค่ะ